อ่ะต่อกันนะครับตัวนี้นะครับที่ผมบอกว่าขับ4ตอนนี้ผมไว้เป็นซับ2กลางแหลม2กลาง15นิ้ว2ซับ18 2นะครับ เจ้าตัวนี้ กลางแหลมเป็น15นะครับแล้วก็38ถือว่า ยังไม่รู้ในเรื่องของระยะยาวนะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปออกงานอีกทีวันที่15แล้วก็ เดี๋ยวก็จะมา ลองกันอีกทีว่าถ้าออกงานจริงๆเนี่ยอัดยาวๆหลายชั่วโมงเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ในเบื้องต้นต้องบอกว่าถือว่าโอเคครับ ก็ดีเพราะว่ามันเบามากแค่3โลครึ่งเท่านั้นเองปกติตัวที่ผมใช้เนี่ยเกือบ40โลตัวนั้นหนักมากตัวไอ้4ช่องเนี่ยที่ใช้สำหรับขับเนี่ยฮะเพราะว่ายกไปตัวเดียวเลยก็4ช่องก็ประมาณนั้นโอเคครับ ขอบคุณครับ